นี่จ้าทุกคนมื้อนี้มากินแกงขี้เหล็กกันเนาะนี่ แกงขี้เหล็กปุยเนาะ อันนี้แกงนี่อัน อันแช่แข็งไว้เนาะจ้ะบัดมื้อนี้ก็เลยได้เอามากินเนาะ มื้อนี้พี่ใหม่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปหาหมอฟันเนาะค่ะ ปุยก็เลยกินคนเดียวก็เลยนี่ ได้แกงขี้เหล็กมากินมาเด้อมากินนำกันจ้ะ สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับปุยเนาะค่ะมื้อนี้มาฉายเดี่ยวเนาะพี่น้องมื้อนี้มีนี่ค่ะ แกงขี้เหล็กนี่เห็นบ่มาเด้อพี่น้องมากินแกงขี้เหล็กยั่วๆเนาะจ้ะแกงขี้เหล็กนี่ปุยบ่เอ่อได้เฮ็ดใหม่ดอกค่ะ เป็นเอ่อที่ปุยแช่แข็งไว้เนาะค่ะ แล้วก็เอามามื้อนี้พี่ใหม่เพิ่นบ่อยู่เอ่อเลยได้กินคนเดียวก็เลยเอาแกงขี้เหล็กมากินเพราะว่าคร้านเฮ็ดกับข้าวพี่น้องนี่ พี่ใหม่เพิ่นไปหาหมอฟันต้มโจ๊กไว้เพิ่นแล้วเนาะจ้ะมาเด้อจ้ามากินนำกันเนาะมา นี่ข้าวเหนียวเนาะค่ะข้าวเหนียว อันวางไว้นี่แหละเนาะมาจ้ะมากินนำกันเด้อนี่ แกงใส่อันหนังหมูเนาะจ้ะแซ่บมาจ้ะพี่น้องมากินนำกัน นี่ล่ะค่ะ ผลของการที่แบบว่าเราเฮ็ดกับข้าวหลายแล้วก็เอ่อพอมันหลายโพดก็แบ่งใส่ช่องแข็งไว้เนาะค่ะ มากะ มาเราก็นี่ เวลาเราบ่อยากเฮ็ดกับข้าวเราก็เอาออกมาจั่งซี้ล่ะจ้ะแซ่บมาโปมคำใหญ่ๆโลดเนาะอืมข้าวเหนียวอั่นนึ่งเมื่อวานจ้ะเหลืออยู่หน่อยหนึ่งก็เลยเออเอามากินแซ่บพี่น้อง สดคำใหญ่ๆอืมแซ่บคักจ้ะ มาเด้อมากินนำกันเนาะ แกงขี้เหล็กจ้า สำหรับคลิปนี้ปุยกะพาพี่น้องมากินแกงขี้เหล็กเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่แวะเข้ามาชมมาให้กำลังใจเจ๊ปุยเด้อค่ะ ผิดพลาดประการใดปุยก็ขออภัยในเด้อค่ะมื้อนี้ก็มาเห็นปุยกินข้าวเนาะ มาจ้ามากินนำกันเด้อ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย